คุณผู้ชมครับสี่ทุ่มครึ่ง สี่ทุ่มกว่านะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะไปซื้อผักกันนะครับนี่ฮะ ข้างหลังผมก็จะเป็นคุณยายแก้วนะครับเดี๋ยววันนี้แวะมาดูคุณยายแก้วหน่อยว่า มีอะไรน่าสนใจบ้าง ก็ขอบคุณฮะที่กดติดตามช่องผมนะฮะ ก็ฝากด้วยกันแล้วกันเรื่องราวข่าวสารสาระของคนสุรินทร์ก็จะนำเสนอกันแบบนี้เมื่อวานของคุณยายปราณีไปแล้ววันนี้เดี๋ยวมาเยี่ยมคุณยายแก้วหน่อยนะครับเดี๋ยวมาดูบรรยากาศด้านหลังผมนะฮะ นี่ครับบรรยากาศช่วงของสี่ทุ่ม สี่ทุ่มกว่านะฮะเดี๋ยวเรา มาดูนะครับบรรยากาศแบบนี้ มาดูคุณยายหน่อย มีอะไรบ้าง
แต่ก็คนบ้านคนที่ก็อยู่นะ ก็นั่นแหละ
เอาพริกให้หน่อยยี่สิบบาท
จ้ะ
นี่ สาวสวย
จ้ะ มาเอาถุงให้ยายหน่อย
สาวสวยขายผัก คุณยายแก้วอยู่บ้านใดนะคุณยายแก้วนะ
บ้านปรือเกียน
ปรึกอู้ปรึกเกียนนี้ปรึกเกียนอยู่ตรงนี้ ปรึกเกียนทางไปทหาร
ไหน
ทหารปรึกเกียนเนี่ยตองอ่ะ
เออนั่นแหละ
นั่นแหละถูกแล้ว
ไป
อ่านี่สาวสวยอายุเจ็ดสิบบวก
โอ้ย
นี่ยังกระฉับไปเจงอยู่นะเนี่ย นี่พริกสวยมากเลยวันนี้เนี่ย
ทุกหมาย
อืมพริกสวยมากเลยเนี่ยวันนี้ดู อืม นี่ก็มีผักเยอะแยะเลยเนี่ยมา คุณผู้ชมก็ มา ดูนี่คนนี้ก็อยู่ถึงเช้านะฮะ ดูเจเจ๊ล่ออะไรเงี้ยนะมันนะ
กิโลละสามสิบบาทด้วยงาม
เอาจริงๆนี่ เอาเท่าไหร่นะ
สามสิบ
ให้ตายเทโรบินพูดจริงพูดเล่นเนี่ย ก็ดูพูดจริงหนู เองได้อ่ะ ชิบหายแล้ว หลุดแล้ว
หักแล้วหลุดแล้ว
หลุดแล้วก็ต้องเอาอ่ะนะ
แล้วก็ต้องเอา
เออเออเดี๋ยวเอานี่ดีกว่า สามสิบบาทก็เป็นห้าสิบบาททั้งหมด ใส่ถุงให้ด้วยเพื่อความปลอดภัย ไปหยิบเมื่อกี้ยังหลุดเลยอ่ะ ต้องใส่ถุงต้องใส่ถุง โอ้ดูนี่อันนี้ก็เรียกว่ากล้วยหอม
หอมทอง
หอมฮะ
หอมทองไม่ใช่หอมเขียว
หอมทอง อ๋อนี่อ่ะ
หอมทองกินอร่อยกว่า
กินอร่อยกว่ากินยังไงเขากินทั้งเปลือกใช่ไหมตัวนี้
กินได้ทั้งเปลือก
อ๋ออันนี้เกลือบทม ใส่ไว้ตรงกราว
เอาฝามา ใส่คู่ ฝามันเหลือเยอะแยะมา
ห้าสิบบาทนะ
อ่าเสียใจจ้า
อ่ามาทอนเต้ที่เหลือเป็นติ๊บ นี่
เหลือเป็นสิบ
นี่กินเป็นจิซอฟังเตอร์นี่
โอมก็เหลือ นี่ตานี่สวยมากเลยนี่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 
นี่ ฮะ เออเออหนูมือจิซอ เออ นี่คุณยายอยู่ยันเช้าแล้วนะนี่ธรรมดาที่ไหน
กิโลละ กิโลละสามสิบ
อ่ะพี่นี่อายุเท่าไหร่แล้ว
เจ็ดสิบกว่าแล้ว
เจ็ดสิบกว่าแล้วเจ็ดสิบบวกบวก ก็ยังเป็น เด็กสาวอยู่ อยู่ยันเช้าอยู่ดูจะฉับเฉงมากเลย อ่ะ ก็พาคุณผู้ชมมาดูประมาณนี้ฮะนี่คือบรรยากาศสี่ทุ่มกว่า นะครับก็ ท่านที่มาสุรินทร์ก็จะ ประมาณนี้แหละครับนะฮะก็แวะเวียนมาอุดหนุนกันเนี่ยคุณยาย คุณยายแก้วเนี่ยอายุสี่สิบเอ้ยสี่สิบค่ะเจ็ดสิบกว่า นี่นี่ยังฉับเฉงอยู่ เออนะฮะอ่ะ เดี๋ยว เราเดินทางกลับบ้านกันนะครับนี่ครับบรรยากาศ จากตลาดสดเมืองสุรินทร์นะครับนี่ข้างหลังผมเป็นหอนาฬิกานะฮะ นี่ก็ได้ของกินอีกแล้วครับท่านนะครับอ่า เนี่ยเมื่อวันก่อนก็ซื้อ เมื่อสองวันที่แล้วมั้งฮะก็ซื้อไปรอบหนึ่งแล้วแหละ นะครับก็เป็นกล้วย กล้วยก็ซื้อไปรอบนี้ก็หมดไปก็ ซื้อไปเติมนะฮะ กินกล้วยได้ดีต่อสุขภาพ นะฮะอ่ะเดี๋ยวตามต่ออย่าลืมกด subscribe กดให้กำลังใจคอมเมนต์ไว้ด้านล่างครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันเดี๋ยวจะมีคลิปดีๆให้คุณผู้ชมได้ชมกันต่อเนื่องไปเรื่อยๆกันละกันฝากด้วยกันละกันครับ โชคดีท่านนะสวัสดีครับ